สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกๆท่าน สาวดำพารวยก็มาพบปะกับแฟนคลับของสาวดำพารวยเป็นประจำทุกวันนะคะ วันนี้วันที่ 21 พฤษภาคม พศ 2563 จ้า ก็ให้โชคให้ลาภกันทุกวันกันนะ ก็เข้ากันเต็มๆทุกวันนะคะ เมื่อวานนี้ก็เข้ากันที่3นอยเลยนะคะมีใครเข้าบ้าง แฟนคลับก็คงจะรู้นะคะ ก็คงจะมีโชคมีลาภตามๆกันก็ขอทุกๆท่านโชคดีอย่างนี้ทุกวันนะคะ เราก็มาทวนกันอีกนิดนึงจ้าว่าเมื่อวานนี้มีใครเข้าบ้าง เมื่อวานนี้วันที่ 20 พฤษภาคม พศ 2563 เมื่อวานนี้นะคะ ก็เข้ากันทั้ง3นอยนะคะสาวดำดูก่อนนะคะว่ามีนอยไหนเข้าบ้างเมื่อวานนี้นอยพิเศษฮานอยพิเศษนะคะ37มีใครเข้า เมื่อวานนี้37ก็จะมีน้องน้อยให้มาที่มี73นะคะ ให้มา5ตัวมี95 85 35 25 73นะคะ เข้าไปที่73นะคะน้องน้อยต่อมาก็เป็นน้องแก้วน้องแก้วให้มา4หางนะคะ37 24 35 23ก็เข้าไปที่37นะคะ มีใครเข้าอีกไหมไม่มีก็เข้ามาที่2คนนะคะ ทีนี้เนาะธรรมดา65 85ใครให้มา65นี่มีเข้าเยอะเลย น้องพรให้มา4หางก็เข้าที่65นะคะ แล้วก็น้องนาก็ให้มาที่4หางก็เข้าที่65น้องปุ๊กกี้ก็ให้มา4หางก็เข้าที่65เช่นเดียวกันนะคะ แล้ว85ล่ะ85มีใครเข้ามั่ง85 85 8ไม่85มีน้องน้อยนะคะ น้องน้อยให้มา95 85 35 25 73น้องน้อยเข้า2นอยนะคะ เข้าทั้งฮานอยธรรมดาและฮานอยพิเศษนะคะทีนี้ VIP เข้าออก27กับ34มีใครเข้าบ้าง ไม่มีนะคะ24ไม่มี มีใครให้34ไหมเนี่ยอ้าว34ก็ยังมีคนให้ <laughs> น้องสมนะคะ น้องสมให้35 23 34 25นะคะเนี่ยก็เป็นหลักฐานชัดเจนนะคะ แฟนคลับที่คัดไว้สาวดำคัดให้แล้วนี่ก็จะมี10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 16 17 ตัวนะคะเมื่อวานนี้ ก็เข้าไปที่3นอยนะคะเรามาว่ากันวันนี้เลยนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 21 พฤษภาคม 63 จ้า วันนี้ใครให้มาบ้าง วันนี้น้องพรให้มาแล้วนะคะน้องพรให้มา87จดนะคะ97เอ้ยขอโทษจ้ะ87แล้วก็79 23 95 35วันนี้น้องพรให้มา5หางเลยนะคะ จดไว้นะคะ น้องนาให้มา12 39 24 86 ปุกกี้35 99 23 46น้องสมให้มาที่86 24 35 93น้องแตน32 68 24 35นะคะ น้องแก้ว ให้มา25 99 93 38นะคะ พี่ลุง95 93 24 35น้องบัว42 87 68 76นะคะ พี่หนู35 42 46 23น้องน้อยนะคะน้องน้อยก็ขาประจำเรานะคะก็ให้อีกมาให้เริ่มให้มาอีกแล้วนะคะ น้องน้อยให้มาที่36 24 99 39แล้วก็53นะคะ แล้วทีนี้สาวดำพารวยจะมาคัดให้นะคะว่า มันมีเลขตัวไหนที่มันตรงกันนะคะ23น้องพร ปุกกี้ น้องแตน พี่ลุง พี่หนู น้องน้อย68น้องสม น้องแตน แล้วก็น้องบัว ต่อมา93 93น้องนา น้องสม น้องแก้ว พี่ลุง น้องน้อย24 24น้องสม พี่ลุง พี่หนู น้องน้อย35น้องพร น้องปุ๊กกี้น้องสม น้องแตน พี่หนู น้องน้อย87 87ใครมั่งเนี่ย87 87น้องบัว น้องบัวกับใครอะ น้องบัวแล้วก็น้องพรจ้ะ9 79มีน้องพร79มีน้องพร กับใครอีกอะ น้องพรแล้วก็ มีน้องพรคนเดียวเหรอ น้องพรมี79โอเคอยู่นะคะ แล้วก็95 95ก็จะมี 95มีน้องพร พี่ลุง95แล้วนี่มี25ไม่มีใครเหมือน38ไม่มีใครเหมือน76ไม่มีใครเหมือน12ไม่มีใครเหมือน36ไม่มีใครเหมือน ตัวที่เหมือนกัน เดี๋ยวนับก่อนมีกี่ตัวที่มันทั้งหมดกี่คนเนี่ย ทั้งหมด10คนนะคะน้องน้อยกลับมาให้อีกแล้วนะคะ อยากเป็นสะพานบุญนะคะ ทั้งหมด10คน1 2 3 4 9นี่4ให้4ให้4หางให้มา4หางให้มา8คน8 4 8 32ให้มา5ตัวก็มีน้องพรน้องน้อย เป็น52ตัวนะคะ52ตัว คัดทั้งหมดแล้ว ได้เลข1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จาก52ตัวนะคะคัดออกมาเลขที่เหมือนกัน ทุกตัวเลยก็มีอยู่แค่10ตัวนะคะจาก52ตัวนะคะ จดนะคะ ก็จะมี2 3 6 8 9 3 2 4 35 87 79 95 99 46 มีเลข10ตัวที่เหมือนกันค่ะ ทีนี้เลขที่ไม่มีใครเหมือนไม่เหมือนใครเลยก็คือ25 38 76 12 36 ทั้งหมดแล้วมีเลข15ตัวจาก52ตัวนะคะ52ตัวคัดออกมาแล้วมีแค่15ตัวเท่านั้นนะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ ไอ้ที่ไม่เหมือนกันก็มีอยู่แค่5ตัวเลขที่เหมือนกันได้เลยก็มี10ตัวจาก10คน จากทีม9สาวฮานอยเข้าทุกวันนะคะบางวันก็เข้าทั้งบนทั้งล่างบางวันก็เข้าทั้ง3นอยค่ะมีไม่เข้าเลยแม้แต่นอยเดียวมีอยู่ครั้งเดียวนะคะ แล้วก็มีอยู่วันนึงมีเข้าสองคนนอกนั้นก็เข้า5คน7คน8คนมาตลอดนะคะก็มีหลักฐานชัดเจนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปเป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะแฟนคลับจ๋า นะคะ เราจะดูแลกันตลอดไปนะคะตราบใดที่ ยังมีความรัก ให้ซึ่งกันและกันมีความ หวังดีให้ซึ่งกันและกันนะคะ เราก็จะมีโชคมีลาภไปด้วยกัน ขอทุกท่านขอให้แฟนคลับสาวดำพารวยนั้นคิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาขอให้ท่านมีโชคมีลาภ ตลอดไปขอให้ท่านมีโชคมีลาภทุกวันอย่างนี้ตลอดไป นะคะ ดูแลซึ่งกันและกันคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะ ขอบคุณสำหรับแฟนคลับสาวดำพารวยนะคะที่ไม่เคยทิ้งสาวดำเลยนะคะ แม้ว่าเหตุการณ์สถานการณ์บ้านเมืองเราจะอยู่ในช่วงวิกฤตก็ช่างไม่วิกฤตก็ช่าง แฟนคลับสาวดำพารวยยังให้กำลังแรงใจสาวดำพารวยด้วยดีเสมอมาจนเท่าทุกวันนี้นะคะ สาวดำดีใจและก็ภูมิใจค่ะที่มีแฟนคลับที่ให้ความรัก และความเมตตากับสาวดำตลอดมานะคะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า เวลามีใครถูกบ้างเข้าบ้างมีคนซื้อกันอยู่ไหมถ้าไม่มีคนซื้อสาวดำก็จะได้เลิกลงนะคะสำหรับหวยฮานอยนะคะ ถ้าแฟนคลับยังมีซื้อกันอยู่ก็คอมเมนต์มาบอกสาวดำบ้างนะคะจะได้รู้ว่ามีคนซื้อหรือเปล่านะคะไม่ใช่ให้ไปทุกวันทุกวันแต่ หวยเข้าแต่ไม่มีคนซื้อเลยนะสาวดำจะได้เลิกทำ นะคะ โอเคจ้า